ผมไม่ได้ยืนยันว่าผมไม่ยอม ผมยอมคุณหมดแล้ว แต่คุณน่ะไม่ยอมเอง เงินผมว่าให้คุณแล้ว คุณก็บอกว่าไม่ได้ ผมให้คุณทุกอย่างแต่คุณไม่ยอม
หน้าเฮียดูเครียดไปละหน้าเฮียดูเครียดไปแล้วเดี๋ยวผมปาแป้งก่อนหน้าเฮียเริ่มเครียดละนะ
อันนี้หน้ากู
อ๋อเหรอโทษทีโทษทีหน้าเฮียดูเริ่มเครียดแล้วนะ
อ่ะ
ทำไมไหนบัง
เจเจเกวุฒิอะ
หน้าเฮียเริ่มดูเครียดไปแล้วว่ะไหนๆผมปรับแป้งก่อนได้ไม่เครียดนะหน้ามันเริ่มเครียด
จะเฉลยหรือยังนะ
เฮียเคยดูพวกอาจารย์ไหม
โดนแกลงในแกลง อ๋อมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเกมพลิกในพลิกในพลิกครับ
โอ้โห พี่ก็วอสนั่นเลยเวน
เออมันตอนคือตอนนั้นน่ะ คือโลยังบอกนะไม่ได้เพราะโลสลบอยู่
ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าอะไรรู้ป่ะเรียบร้อยไอ้สัส
ตำรวจจับได้อย่างเงี้ยเหรอ
โดนหลายแสนแน่กูหน้าซีดเลย
ใช่
กูก็จะรีบโทรไปเคลียร์กับตำรวจก่อน หน้ากูซีดเลย
ไม่เอาไม่เอา
ไอสัตว์เอ้ยดีนะตำรวจปลอมไปเหี้ย
เอ้ยเฮ้ยมาเนี่ยไอติหิ้วมานี่ดิติหิ้วอ่ะ ไอ
ฮัลโหลมีกันแค่นี้นะพี่พาโบเขาไปกับพี่จ้ะ
ไม่เดี๋ยวพี่พาโบมานี่คือพี่จะบอกอย่างนี้ก็คือเรื่องที่เราคุยกันเรื่องที่เราไอ้นี่กันเดี๋ยวเฉินจะเฉลยแล้วก็เงินใช่ใช่ใช่ต่อเดี๋ยวเฉินจะคืนเงินให้แต่บอกให้สบายใจกันว่าไม่มีอะไร
อ๋อ
เราก็อินเลยอินตามบทไปเลย
ไม่ใช่คือผมเคลียร์
สั่งฟูดได้ไหมมีใครสั่งฟูดไหม
ผมโทรไปหาเฮียแล้ว
เอ้ยฝากสั่งด้วยฝากเข้า
เอาเราบอกแล้วเหรอ
พี่โทรไปหาเฮียก่อนที่นี้โทรหาเฮียเฉินก่อนที่ เฮียเฉิน
เราก็โดนต้มอีกทีนึง
เบา
ไอ้เนี่ยพะโล้เต๋า
ฮะ
เรียกหมดแล้วผมเรียกหมดแล้วเจอนี่ละ
อ่ะได้มาแล้วมายัง
ว่ะ
เอ้ยเฮียโบอ่ะ
เฮียเอารถหนูไปดิไปกับจ่า
ไอเต๋าพี่ตรวจสอบรถไม่ได้
เราต้องทำไงอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าคันนี้เป็นรถตำรวจไง แต่ว่าเขาไม่ได้กลับไปสถานีตำรวจอ่ะเขาไปจอดอยู่แลนฟ้า
เดี๋ยวเอารถไปตรวจสอบให้วุฒิเอารถไปตรวจสอบ
แล้วอย่างนี้นะก็คือพอผมอะคือขับรถมาใช่ป่ะมันก็มีคนนึงนั่งมากับผมแล้วเขาก็บอกว่า
ไอ้แรงเขียว
บอสไม่ได้อยู่ในดักแชทเรา
อะไรวะ
บอกอะไรบอกให้กลับมานี่นะ
เขาบอกว่า
ครับบอกให้
จอดส่งเขาหน่อย
ฮะ
ได้
เขาบอกจอดส่งเขาหน่อยเขาจะออกแล้วผมแล้วเพราะว่าเขาเป็นใครเขาบอกว่าเอ้าแล้วมึงเป็นใครผมก็เลยบอกว่าผมติดรถมาด้วยเฉย
พี่พาโบไม่รับอ่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเอ้าเองขโมยรถแก๊งพี่ได้ไงสรุปไม่ใช่รถตำรวจนี่
ใช่เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนไปตรวจสอบไอ้ตุ้ยเอาไปตรวจสอบ
ไม่รับเลยอ่ะ
พี่พาโบเขาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวให้เขาเอารถไปตรวจสอบ
ครับนี่คือผมโดนเนี่ยครับ
โดนอะไรวะ
พาโบเขามาเรียกค่าไถ่ครับเขาจับแฟนผมไปแล้วมาเรียกค่าไถ่ผม200,000นะครับ
อ๋อเรื่องคนนอกเคลียร์กันเองเลย ไม่ได้อยู่ในสภา
ได้ครับ
เคลียร์กันเอง
ได้ครับนะโอเคได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอพี่พาโบมาครับเดี๋ยวเราเคลียร์อีกรอบนึง
เรียกแล้วผมเรียกมาแล้วเขาจ่ามา
โอเคครับได้ครับ
ได้ไหมครับ
ติดต่อแล้วครับเขากำลังมาฮะ
โอเคครับ
พี่พาโล
ไอ้วุฒิ
เดี๋ยว
พานี่ไปก่อนเดี๋ยว
พี่พาโบมา
พาเต่าไปจำลองสถานที่เกิดเหตุแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
พอพี่พาโบมา
นู่นเลยนะ
จะคุยกับพี่
ไม่ก็ลองถามเขาดูว่าเขาไปเจอรถที่ไหนอะไรยังไงอะพาเขาไปดิ
พูดเรื่อง
เอามอไซค์ไปเลย
ที่เงินอีกรอบนึงเหมือนทำให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่
เอานะไปคุยกับเขาเองเลย
กับใครนะพี่เฉินเหรอ
ไปคุยเองเลย
แล้วมันเอารถมาแล้วมันบอกว่าให้ตรวจรถให้หน่อยไปจอดรถทิ้งไว้ทำไมพะโล
โลไม่ได้จอด สวยแล้ว
นะแล้วเราขับไปทิ้งไม่ได้เหรอนะ
ก็ให้คนขับไปทิ้งแล้วอย่าแม่งทำอะไรไม่เนียนเลย
ผมก็ไม่รู้นะอันนี้โนเซตนะ
ชิบหาย
โนเซต
แล้ววันหลังเตรียมด้วยนะ
โอเคนะโอเคครับนะ
แม่งถ่ายมาตำรวจเต็มฝูเต็มหาดกูก็รีบโทรไปหาตำรวจ
อย่างเยอะ
หน้าไอ้โล
ลกเลย
หน้าพี่ซีดเลยพี่นึกว่าแบบเอาแล้วพาโบกูไอ้เหี้ยกูโดนกี่แสนเนี่ยรอบนี้เย็ดเคตำรวจเก๊กูยังโล่งใจไอ้สัตว์
โอ้โหนะเดี๋ยวเล่นใหญ่นะเดี๋ยวเล่นใหญ่
เราต้องนั่งคุกเข่าตรงนี้ด้วยมั้ย
เอาชีวิต
อ๋อแล้วเรา
ให้สมจริงให้สมจริง
โอเคโอเคโอเค
โดนดีครึ่งล้านเกือบเสียไอ้สัตว์
เขาจะรับไหวหรือเปล่าเขาจะรับแรงไหวหรือเปล่าเฮีย
หนูกลัวเขาหนีไปเตะบอลวะ
นี่แหละอันนี้แหละอันนี้แหละสั่งสอนสั่งสอน
เราต้องพูดใส่หูเขาไว้ว่าเรามี story ห้ามออกเมืองเด้อเราต้องพูดใส่หูเขา
no break no break no break
เสียครึ่งล้านแล้วแสบน้ำตาเกือบไหล
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรายืนหลังน้ำทำแบบเรากลัวก่อนเราต้องกลัวไว้เราต้องกลัวไว้
ไม่เราต้องคุกเข่าไหมสรุป
ไม่ได้คุกดิเราอยู่หลังนะเราต้องกลัวดิ
ไอ้เต๋า
ครับ
กำลังตรวจสอบรถอยู่นะ
ขอบคุณครับ
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คือ
เฮียโบเขามาเรียกค่าไถ่ผมอะครับ200,000
คือผมรู้มาว่าดูไว้เขา
กำลังลำบาก
มีปัญหาเรื่องเงินนะฮะก็เลยอยากจะ ช่วยดูไว้มอบเงินให้เขาสัก100,000แต่ก็ไม่รู้จะมอบด้วยวิธีไหนคือเล่นละครสักหน่อยฮะ
ไม่จริงครับผมยังไม่ได้เงินเลย100,000
ฮะ
อ้าว
โบโกหก
เชียแล้ว
แล้วพีค
คุณลุง อันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะคือคุณลุงกับ ฝั่งพวกอดีตดูไว้เนี่ยเขาเป็นคนนอกสภาทั้งคู่นะเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแต่ว่าเรารับเรื่องได้ครับ เรารับเรื่องส่งต่อได้
เหลี่ยมในเหลี่ยม
ผมยังไม่ได้เงินเลยครับ100,000เขาโกหก
พาโบให้ไปยัง
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมไม่กดให้เขาอีก100,000เพื่อได้จบเรื่องนี้ไป
มันง่ายไหมครับเฮียโบผมไม่ยอมจบกับเรื่องนี้เฮียคิดว่าเงิน100,000เดียวมาจบเรื่องนี้ได้เหรอครับ ผมเอา500,000หรือไม่ก็ชีวิตคนในแก๊งของเฮีย
แก๊งหนูมีกัน
คนหนึ่ง
เมลอน
ครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งฮะใจเย็นฮะ
เฮียใจเย็น
ยังคุยไม่จบครับ
พี่บังใจเย็นพี่
อะไรบ้างใจเย็นก่อน
ให้เกียรตินี่หน้าสภาหน่อยครับ สภาเห็นสถานที่นิดนึงนะ
ผมว่าคุยกันได้มั้งพี่เรื่องนี้คุยกันได้มั้งครับ
ตอนแรกเป็นโลตอนนี้เป็นเมลอนละ ซีนของพาโบกับเมลอน
เล็กๆพี่ตัง
ตอนแรกเป็นซีนพะโลก็เฉิน
การขู่ฆ่าชีวิตคน
อันนี้แหละคือเขาเรียกว่าเกมพลิกของจริง
คือนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะพื้นที่สภาทั้งหมดมีผลบังคับใช้เฉพาะสมาชิกในสภาครับส่วนคนนอก มันก็แค่สนามหญ้าครับ
อ้าว
อะไรอย่าเพิ่ง
แต่อย่าโดนกูนะแต่อย่าโดนกูนะกูบอกไว้ก่อนนะจะทำอะไร
ใจเย็น
ไม่เกี่ยวนะ
ใจเย็นครับ
ระหว่างเงิน500,000กับคนกับชีวิตคนในแก๊งเฮีย เฮียต้องเลือกแล้วแหละ แสดงว่าเมลอนแค้นผมเรื่องเงิน10,000ถูกไหม
น้องก็บอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
ยังไงนะ
แน่นอนครับ
น้าตรวจสอบไอ้นั่นนานไหมครับนะ
คือตอนเนี้ยเราก็ส่งไปตรวจสอบอะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาตรวจสอบได้เร็วแค่ไหน
เรื่อง10,000นะมันแบบ คือหนูก็ ไปกดหน้าแลนเขียวจริงๆไงแล้วหนูขับรถของแก๊งอื่นไปด้วยอ่ะพี่ก็ตาม กฎแก๊งพี่ใช่ไหมที่พี่บอกอ่ะ
ครับ
นาเขารู้แผนไง
แล้วหนูก็แบบไม่ได้โกรธพี่ด้วยเรื่องนั้นอ่ะไม่ได้เอามา
ไม่แต่ปัญหาคือหนูเล่นไปบอกแก๊งหนูให้มาเอาคืนพี่แบบเนี้ยครับนี่คือแปลว่าหนูไม่พอใจ
ยังไม่ได้บอกเลยไม่มีอะไรเลยไม่เกี่ยว
เพราะฉะนั้นคนดูฝั่งพี่พะโบครับตอนนี้
คือ อยากจะมาให้จริงก็เห็นบอกว่ามี
นาศิลาอยู่ด้วยคือไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรดูให้สนุกพอไม่ต้อง spoil แล้ว
เมลอนแค้นผมเรื่องนี้เลยจะให้แก๊งเมลอนมาเอาคืนผมให้เยโบมาเอาคืนผม200,000ถูกไหมครับ งั้นเหตุการณ์มันจะเกิดต่อเนื่องได้ไงครับเฮีย
ผมไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าคุณมีปัญหาอะไรเรื่อง10,000นะแต่ถ้าเกิดเจตนาที่ผมอยากจะช่วยคุณแล้วคุณทำแบบนี้ผมก็ไม่ติดนะ
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะเก็บของก่อนได้ไหมฮะ
พวกผมไม่มีอาวุธนะครับไม่มีใครมีอาวุธเลยฮะ
ใช่
ดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องสู้
แก๊งเราไม่มีอาวุธเลยครับ
แต่แก๊งเฮียคนที่ใส่เสื้อสีเสื้อเชิ้ตเขาแทงแฟนผมครับ
ผมเป็นคนสั่งเองฮะผมอยากให้เขาเล่นละครนะฮะจะเอาอะไรก็เอาที่ผมแล้วกันคนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่ได้ครับ ผมจะให้เฮียรู้สึกบ้างแบบที่เฮียทำกับผม แบบไม่มีทางเลือก ขนาดผมบอกเฮียผมมี90,000เฮียยังไม่ให้ผมเลือกเลย
คือดูฝั่งพะโล้อะพะโล้ขำมันก็ไอเนี่ยเพราะพะโล้รู้เรื่องหมดทุกอย่าง
ไม่งั้นเฮียต้องเอาชีวิตลูกน้องเฮีย
ถ้าไปดูฝั่งพี่พาโบน่าจะซีเรียสอยู่
เอาชีวิตกูก็ได้พาโบไม่เป็นไร
ไอต่อไม่ต้องไอต่อไม่ต้องต่อมาไอต่อไม่ต้อง
เอางี้พี่เฉินเอาหนูไปเลยเพราะว่าหนูเป็นคนแบบ
คือ story ตอนจบเดี๋ยวเขาก็เฉลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้คือจะได้ดูรู้เลยว่าเนี่ยอะรักใครรักกันเนี่ยดูดิมีแต่คนยอมตายเห็นปะ
ทุกคนถอยไป
มันเป็น story ที่ดีนะเว้ยลองเปิดใจดูก่อน
พี่บอก
เปิดใจให้ทุกคนเปิดใจดูก่อนเนี่ยเห็นปะ
เฮียเราทำด้วยกันเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันอ่ะ
เงียบๆก่อนเฉินมีมีดปะ
ผมไม่มีครับ
เฉินฆ่าพี่เลยเดี๋ยวพี่มาให้อีก500,000ด้วย
ไม่ครับ ผมอยากให้เฮียเห็นว่าลูกน้องเฮียเวลาโดนแล้วเฮียต้องยืนดูมันทรมานขนาดไหนฉะนั้นผมไม่เอาชีวิตเฮียผมจะเอาชีวิตลูกน้องเฮียคนหนึ่ง
คำเดียวพี่
เฮียคิดว่าลูกน้องคนไหนดีล่ะครับที่ควรโดน
กูเอง
ผมเองครับผมดีกว่า
ผมเลยเฮีย
ไอเต่าเอง
โนเนดีกว่าครับเกิกดีกว่าฮะ
ถ้าเกี่ยงกันก็ทั้งหมดเลยไหม
ได้
เกี่ยงกันทั้งหมดเลย
ได้พี่
ได้ฮะ
เฮ้ยมึงให้หัวหน้าเขาตัดสินใจก่อนใจเย็นน้อง
ๆแลมโบไม่ได้ล็อกใช่ไหมไอ้วุฒ
น่าใช่พอดาล็อกได้คนเดียวนี่
แต่ถ้าแลมโบหนีไปมันไปได้คนเดียวนะ
ไม่ใช่
เฮียโบว่าไงดีครับสำหรับเรื่องนี้
ซูชิ
คิดว่าลูกน้องคนไหนเฮียโบถึงจะแทนเรื่องนี้ได้
คำเดียวเหรอ
แต่กูว่าแชททางฝั่งพี่พาโบนี่
ลูกน้องไม่เกี่ยว
ด่ากูเละแน่
ลูกน้องไม่ได้คิดเรื่องนี้ผมเป็นคนคิด
แต่ผมจะให้ลูกน้องเฮียเป็นคนรับผิดชอบ
คือถ้าพี่เฉินคิดว่าเรื่องเมลอนมันแบบขนาดนั้นอะเออพี่พรก็เอาเลย นั่นแหละ
ใจเย็นอย่าเพิ่ง
มันจะได้จบไง เอา500,000เราก็ไม่มีกันหรอก เอาจริงๆอะ
สรุปเราสองคนจะไม่ดีกันใช่ไหมเฉิน
มันคงญาติดีกันไม่ได้แล้วครับเฮีย ผมถึงถามเฮียนี่ไงครับว่าชีวิตลูกน้องเฮียคนไหนกันที่ผมจะเอามาจบเรื่องนี้ เฮียเลือกมาได้เลยผมให้เฮียเลือก แต่ผมไม่เอาชีวิตเฮีย คนอย่างเฮียต้องยืนดูลูกน้องตายไปทีละคน
100,000เดี๋ยวได้คืนค่ะเขาคืนอยู่แล้ว
กูเอง
เต๋าถอยไป
สรุปคือคนนี้ใช่ไหมครับเฮีย ไม่ใช่
เขาไม่เล่นหรอกไอ้เขาไม่เลิกหรอกค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เฉลยอยู่ดี
เจตนาที่จะช่วยกันมันไม่มีแล้วเหรอ เงินแสนนึงที่ให้ไปก็ยังโกหกกันตรงนี้เลยอ่ะ นี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ดูให้มันเป็น story นะคะแชท
ต้องฆ่าแกล้งกันอีกเหรอ
อย่าไอ้นี่ โลไม่พูดแล้วนะพูดแค่ครั้งเดียวดูให้จบก่อนแล้วสุดท้ายเราจะว่ากันก็ว่าได้เลย
ถ้าเฮียให้ผมจริงผมขอหลักฐานเฮียมีไหมล่ะ สลิปโอนอ่ะเฮียมีไหม
เฉินที่ผมรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้เนี่ย
ขอร้องว่าดูให้จบก่อนแล้วค่อยว่ามันคือตอนจบมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดเสมอไป
ตัวกูบัก
จะรู้จักผิดคนแล้วครับ
เพราะถ้าเกิดว่ามัวแต่แบบมาดราม่ากันอย่างเงี้ยคือ สตรีมเมอร์มันก็คิดหาคอนเทนต์เล่นให้ดู
ว่าไงดีครับเฮีย
ไม่ออกแล้วแหละเอาจริงนะ
ลูกน้องคนไหนดี
story มันก็เหมือนชีวิตจริงอะมีทุกข์บ้างมีสุขบ้างมี
ถ้าเฮียไม่เลือกผมเลือกให้นะ
เดี๋ยวนะ
ผิดแผกแปลกไปบ้าง
ได้ครับ
ไอ้รถตำรวจที่ไปไอ้นี่ของเราอ่ะเป็นรถตำรวจหน่วยไหนเหรอครับ
ผมไม่ทราบครับผมไม่ได้เป็นคนแจ้ง ผมบอกก่อนเลยผมไม่ได้แจ้งตำรวจ
ใครเป็นคนแจ้งตำรวจนะครับทางนั้น
ผมไม่ทราบครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเลือกจะเคลียร์กันผมก็เคลียร์ แต่เฮียไม่มีทางเลือกให้ผมงั้นผมก็จะไม่ให้ทางเลือกเฮียบ้าง
พอดีตอนผมกลับมากับรถตำรวจอะครับ รถมันไปจอดอยู่ที่ แลนสีแป๊บนึงฮะ
น้ามีข้าวปะคะ
เลขอะไรเหรอ
ฟ้า
มันไปจอดอยู่ที่แลนสีฟ้าเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่มีใครเอารถคันใหญ่กลับผมก็เลยขับรถคันใหญ่ออกมา
ค่ะ
แล้วก็มีคนนึงขึ้นมากับผมด้วย แต่ตอนนั้นอ่ะผมใส่หน้ากากแบบนี้ มันดูกลมกลืนกับหน่วยตำรวจที่นั่นมาก แล้วทุกคนก็ไม่ได้กลับที่สน. ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมตำรวจชุดนั้นถึงไม่กลับที่สน.
คือ
เสร็จแล้วพอผมขับรถออกมาก็มีคนนึงนั่งมากับผม
คือการเล่น story ใน GTA อ่ะมันไม่มีเก่าไม่มีใหม่อะค่ะคือมันก็เป็น story ได้หมดอะมันเล่นได้
เขาก็เลยตกใจว่าผมคือใคร
ไอ้ที่ว่ามองว่าใหม่อ่ะควรจะเป็นเรื่องกฎ กฎไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยคือก็ถือว่าใหม่แหละ
นั้นเลยเว้ยไม่มีเลย
คือคุณจะพยายามใส่ร้ายเหรอ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายฮะผมแค่ถามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะจริงๆอ่ะแหละครับที่จัดฉากมาเพื่อแทงแฟนผม
ใช่ไม่มีอะไรเลย เงินก็ไม่ได้โอนให้ ที่ไอ้เต๋าเล่าก็ไม่มี ถ้าจะฆ่าผมคนเดียว เท่านั้น
ผมไม่เอาชีวิตเฮียโบไง
ผมก็ใช้ชีวิตผมคนเดียวไง
งั้นผมให้น้องผมเริ่มแทงจากคนซ้ายมือก่อนแล้วกันเนาะดีไหมครับแบบนี้จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นหน่อย
นะไอ้รถคันนั้นมันตรวจสอบไม่ได้แล้วเหรอ
ว่าไงครับเฮีย
ติดต่อให้อยู่เรื่อยๆเขาบอกว่า
ไม่เลือกผมเลือกให้แล้วนะ
แล้วถ้าผมขอนะระงับเหตุตรงนี้ไว้ก่อนได้เปล่าเป็นอย่าเพิ่งแทงอย่าเพิ่งมีการแทงกันอะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนในสภา
คือ มันนอกเหนือเราไม่ยุ่งกับคนนอกสภา แต่ถ้าเกิดว่าจะนี่ก็ต้องให้ตำรวจเขาจัดการนะ
สงสัยคุณเต๋าคงได้ต้องยืนดูเพื่อนตายหรือว่าคุณเต๋าต้องตายตามแล้วให้หัวหน้ายืนดูแล้วล่ะครับผมว่างานนี้
ซูชิพี่
ว่าไงครับเฮีย เฮียไม่เลือกผมจะบอกน้องผมให้เลือกแล้วนะ เอาคนไหนดี
คนเดียวใช่ไหม
คนเดียวครับ
เราจะไม่เจรจากันแล้วใช่ป่ะ
อย่าง
ผมเจรจาแล้ว
เราว่า
ให้โอกาสผมเจรจาไหมล่ะ
แชทไป spoil เขาขนาดนั้นน่ะคือยังไงเขาก็รู้เขาก็แค่เล่นตาม story
แบบนี้แหละ
แค่นั้นแหละ
งั้นตอนนี้คุณจะขออะไรล่ะครับ ผมบอกแล้วว่าผมมีทั้งตัว 90,000 เฮียยังสั่งคนแทงต่อหน้าผมเลย
ถ้าผมไม่เลือกคือจะฆ่าทีละคนถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเลือกกู
แล้วผม
เลยก็ได้ครับแทงมาเลย
พี่เขาเลือกไม่ได้หรอกพี่เฉินเอาจริง
หมายความว่าให้พี่เลือกให้ใช่ไหม
ทุกคนเขารู้ว่ามันเล่นตาม story คือเขารู้กันหมดแหละไม่มีใครเขาตึงหรอกแชทอะคิดมากไปเอง
ฆ่าให้ตาย
ไม่ครับ ผมจะปล่อยให้เฮียโบยืนดูอยู่อย่างเงี้ยแหละ
คือเขารู้ว่าเขาแบบต้องเล่นยังไงอะ เลือกพะโล้ออกไปเกมผิดเลย
คำเดียว
อย่านะฉันเพิ่งกินข้าว
ใช่ครับคุณเต๋า
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้พะโล้ยังเป็นเพื่อนเราอยู่ป่ะครับ
เอา พี่
ชิบหายแล้ว
ถ้าคุณมองว่าแฟนผมเป็นเพื่อนคุณคุณคงไม่ทำกับแฟนผมแบบนี้นะครับ
จริงๆเราก็บอกกันแล้วว่ามันเป็นการจัดฉากนะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงอะครับ
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดให้มันโกหกอะเพราะว่าผมไม่รู้จะโกหกไปทำไมอะ
เพราะเงิน100,000ผมก็ยังไม่ได้ด้วย
กูแกล้งอันนี้เลยได้ไหม ชิบหายแล้ว
เอางี้แล้วกัน
โลชิบหายแล้ว
ถ้ามันไม่จบจริงๆจบไม่ได้ ผมเลือกไม่ได้ แต่ถ้าจะเลือกให้ ผมจะสู้ตรงเนี้ย
จะดีเหรอครับเฮีย แก๊งเฮียไม่มีอาวุธนะ จะไหวหรอ
นั่นแหละ ผมจะสู้แบบไม่มีอาวุธนี่แหละ
มันจะหนักนะ แต่ถ้าเกิดเฮียคิดจะสู้จริงๆเนี่ย ผมคงจะสั่งน้องๆผมทุกคนว่าปล่อยให้เฮียอยู่ไว้คนเดียวตลอด แต่น้องๆเฮียในแก๊งจะไม่มีใครเหลือเลย เฮียจะต้องเป็นคนยืนดูภาพนั้นตลอดเวลา ผมตีหมดแหละแล้วผมก็ปล่อยเฮียยืนไว้คนเดียวให้เฮียดูภาพความเจ็บปวดนั้นอะ คนเดียว
เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะแชทมาแป๊บนึง
ว่าไงครับเฮีย หรือเป็นงี้ถ้าเฮียไม่อยากเห็นน้องๆเฮียเจ็บงั้น ผมขอน้องเฮียคนหนึ่งมาเป็นทาสในแก๊งผมได้ไหม คอยเป็นเด็กรับใช้ในแก๊งผมอะ แก๊งผมอยากให้ซื้อข้าวก็วิ่งไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย ขอคนหนึ่ง ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยเหมือนมาทำงานชดใช้เรื่องนี้ไงดีไหมครับ
ก็ได้นะกูไปเอง
ไม่ต้อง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  เดี๋ยวหาเงินมาให้500,000
ไม่เอาอะผมไม่เอาเงินละ เฮียตัดสินใจช้าไปผมไม่เอาเงิน
ถ้าเกิดเราเดินไปบอกว่าฆ่าเขาเหอะ
ผมอยากได้
เขารู้เลยเขารู้
ลูกน้องสักคนไว้คอยวิ่งซื้อน้ำซื้ออะไรอะจากแก๊งเฮียมาอยู่กับผมหน่อย คอยวิ่งซื้อน้ำซื้อข้าวให้ผมกินเอารถไปเติมน้ำมันเอารถไปล้าง เอารถไปซ่อม หนึ่งคน แต่ว่าคนไหนเหมาะกับหน้าที่นี้ครับ
เราต้องนิ่งไว้ใช่ไหม
ถ้ามันเกิดถ้าส่งคนไปแล้วแล้วความสัมพันธ์ของเราสองแก๊งจะเป็นยังไงฮะ
รอดูตอนจบดีกว่าเราอยู่นิ่งๆเราอยู่นิ่งๆ
คุณยังกล้าถามถึงความสัมพันธ์อีกเหรอครับคุณทำกับผมแบบนี้
ใช่ให้เขาเฉลยเองดีกว่า <laughs> ไม่อยากไปเบรก ไม่อยากไปเบรก story เขาเดี๋ยวฉันแกล้งเหม่อแล้วกันนะ ฉันแกล้งเหม่อ <laughs> ขยี้ขั้นสุด
แล้วต้องคอย
เออรออาจารย์ดีกว่าฉันรอ
ช่วยแก๊งเฮียนานเท่าไหร่คะ
อาจารย์ดีกว่า
ไอ้วุฒิ
โอเค
เดี๋ยวมึงบอกเลยนะ
จนกว่าเฮียพาโบจะตายเลยครับ
ว่ารถไม่ได้ลงทะเบียน
เฮียพาโบตายเมื่อไหร่ก็เอาตัวคืนไปเมื่อนั้น
มึงแบบแกล้งรายงานกูบอกว่ารถไม่ได้ลงทะเบียนนะ
ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ความอึดของหัวหน้าแก๊งแล้วมั้ง
ชาวติ้งเลย
อ๋อได้ครับได้ครับโอเคโอเค อ๋อ
ว่าไง
เดี๋ยวส่วนเขาบอกว่ารถไม่ได้ลงทะเบียนอะรถเถื่อนนะคะนะ ทำไมอะ
เนี่ยบอกเต๋าเลย
เต๋า เมื่อกี้เขาบอกว่ารถคือรถคันนั้นมันตรวจสอบไม่ได้อะ
ครับ อืม
มันเป็นรถเถื่อนอะ
อ๋อก็หมายความว่าคุณเต๋าปักปั๊มจริงนะครับ
ผมไม่ได้ปักปำฮะผมแค่อยากรู้ว่าตำรวจนั้นมาจากไหนครับใครเป็นคนแจ้งเนี่ยครับ
ต้องให้เฉินเป็นคนเฉลย
เพราะถ้ามันไม่เกี่ยวกับคุณก็ไม่เกี่ยวครับไม่เป็นไรฮะ
ต้องไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วครับผมเป็นคนโดนกระทำ
พี่เฉินหนูขอเหอะ
ถูกไหมครับ
เอาเดี๋ยว500,000หนูหามาให้
ไม่เอา งั้นก็เอาเมลอนนี่แหละ
ไม่
ว่าไง
หนูก็ได้ ถ้างั้นเอาหนูไปก็ได้
เนี่ยพาโบโอเคเนาะ เลือกแล้วนะหรือไงดี
ก็ถ้าทำใครสักคนหนึ่งในแก๊งผมสู้อะ
จะดีเหรอครับเจียแบบนั้นน่าผมว่าไม่ดีนะ
อยากเห็นอะ
น้องๆผมก็อุปกรณ์ครบมือขนาดนี้ผมว่าไม่ดีนะครับเฮีย
ผมไม่มีอะไรเลยแต่ผมจะสู้ ถ้าทำใครในแก๊งผม
งั้นเอางี้แล้วกัน ง่ายๆเลย
เอาไฟดับ
คือเฮียยังยืนการว่ายังไงก็ไม่ยอมถูกไหม
ผมไม่ได้ยืนยันว่าผมไม่ยอมผมยอมคุณหมดแล้วแต่คุณน่ะไม่ยอมเอง เงินผมว่าให้คุณแล้วคุณก็บอกว่าไม่ได้ ผมให้คุณทุกอย่างแต่คุณไม่ยอม
หน้าเฮียดูเครียดไปละหน้าเฮียดูเครียดไปแล้วเดี๋ยวผมปาแป้งก่อนหน้าเฮียเริ่มเครียดละนะ
ผิดคนนะผิด
อันนี้หน้ากู
อ๋อเหรอโทษทีโทษทีหน้าเฮียดูเริ่มเครียดแล้วนะ
อ่ะ
ไปไหนบัง
เจเจเกวุฒิอะ
หน้าเฮียเริ่มดูเครียดไปแล้วว่ะไหนๆผมปาแป้งก่อนได้ไม่เครียดนะหน้ามันเริ่มเครียด
จะเฉลยหรือยังนะ
เฮียเคยดูพวกอาจารย์ไหม เคยไหม
ไอ้สัตว์
อาจารย์ อาจารย์
โอ้ย
เจอพวกตำรวจปลอมไหมเฮียเคยเจอพวกแบบตำรวจปลอม
พี่มาเบอร์
เข่าด้วยฮะกรุณาคุกเข่าด้วย
พี่พายเบอร์โอโอนะอาจารย์ไหมอาจารย์ไหม
บอตลอไหนพูดได้หน่อยครับ
อาจารย์ไหมอาจารย์ไหม
อ้าวว่าไงคุณพาโบ
ไม่แล้วบางเล่นแป้งทำไม
น้องหยอกน้องหยอก
อาจารย์
ดึงไม่ไหวเลย
ไม่แต่คือผมงงจัดเลยอ่ะคือลูกน้องอยู่เขาหัวหน้าสับตีนแตกเลยเมื่อกี้
แตง
หัวหน้าสับไม่เอาใครเลย
แตงแตง
โอ้โหนะ
เจ๊เอาคืนเฮียโบไปเปล่า
我这我走，给一个
เอาเอ้าเขาออกไปแล้ว
นี่อยู่
อ๋อ
เฮียกระโดดทีนึงครับแมลงสาบเกาะ
กระเป๋า203
ขาเฮียติดมาฝรั่งครับกระโดด
ไม่แล้วบางแป้งทำไมอ่ะเล่นแป้งทำไมอ่ะ
นั่นน่ะดิเฮียไปคืนเฮียไป
บอสจะเล่น
แต่ว่ามันหน่วงใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถามก่อน ฝั่งตีหิ้วใครรู้บ้าง
รู้หมดเลยยกเว้น3คน ยกเว้นจ่าพี่เต๋าแล้วก็พี่พาบอกระเป๋าพี่พาบอมานี่หน่อย พี่พาโบมานี่หน่อยดิ
ใครขับรถลงน้ำ
ไปเรียกพี่พาโบไหมพี่หน่อยดิ
เว้ยปิดตำนาน นาตาชาลงมาเต๋าไอ้สัตว์
พี่พาโบ
อะไร
มานี่หน่อย
มึงในตัวดีเลย
พี่พาโบกระเป๋าอะไร
พี่พะโลเอาให้90,000แล้วหนูยืม10,000 เดี๋ยว
อ๋อพี่พาโบกระเป๋าอะไรบอกก่อน
493
โอ้โห
ครับพี่ขอบคุณ
แล้วให้สอง
อาจารย์นะพี่อาจารย์เอาเงิน
206
อ๋อพี่ให้พี่พาโบไปแล้ว100,000
ทดสอบนี้บอสไหวนะ
อย่างน้อยกูไม่ยอมให้ใครฆ่าลูกน้อง
นี่แหละ
นี่พี่แต่อันเนี้ยคือพี่หล่อมากเลยนะรู้เปล่าที่พี่แบบว่าไม่ยอมให้ใครตายแต่คือพะโลก็อยากจะออกไปนะแต่คือพะโลต้องเอาให้จบก่อนนะ อาจารย์นะพี่
สุดยอดมากครับบอส
ก็แทงนี่
นี่แหละที่จะเป็นหัวหน้า
หยอกเล่นๆหยอกเล่นนะครับรับน้องรับน้อง
เหมาะกับการเป็นหัวหน้าสุด
เอ้ยไม่
เชิญก่อนบอสที
ไม่ฟังอะไรเลย
โอเอโอเอ
นี่แก๊งเรายิ่งใหญ่แน่พี่
<laughs>
แต่ตอนที่แรกที่เราคุยกันอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้จริงๆนะ
รับน้องนะรับน้องนะ เห็นว่าอยากจะเป็นโจรก็รับน้องหน่อย
ผมขอโทษนะครับ
ตอนที่จะปล้นตอนที่ให้อาเฉินมา
ครับ
ตะโกนบอกทุกคนไอ้เหี้ยมือกูเย็นหมดแล้วกูไม่ไหวกูไม่ไหว เลิก
หยอกเล่นนะครับ
แสดงว่าตีที่รู้เลยเหรอ
ใช่คือพี่พาสุดยอด
รู้แต่ไม่รู้แค่3คนครับมีจ่ามีพี่เต๋าแล้วก็มีเฮียพาโบไม่รู้มั้ง
ใช่
ที่เหลือรู้หมดเลยครับ
ไอ้นูเนียก็รู้เหรอ
รู้หมดทุกคนเลย
ไม่แล้วประเด็นคือไอ้จ่าเนี่ยมีปัญหากับดูไว้อยู่ไหม
คิดมากเลยคิดมากเลย
โอ้ยจิตตกเลย
จ่าเลยใช่
จ่ามึงหนีไปเดี๋ยวกูเอง
พระเอกอะพระเอกอะจ่า ไปอะไรอย่างนี้เลยอะ
ตอนแรกอะผมแทงแล้วให้ชุบใช่ไหมเสร็จผมก็เลยโทรหาเฮียว่าเฮียเอาไงต่อเฮียบอกแทงต่อหน้าเลยเอ้าถ้าเล่นใหญ่เอาเลยผมก็แทงซะ
เยอะก็จะให้เล่นใหญ่
พระเอกได้บทพระเอกเยอะเลยอะ
เป็นบ้าแล้วเป็นบ้าก่อนเป็นบ้าแล้ว
ใช่คือทุกอย่างไอ้เฮียเท่หมดแล้วโอ้โหเป็นหัวหน้าแก๊งสุดเสียอย่างเดียวไอ้ช็อตที่ตำรวจมาเราวิ่งสับหนีได้เลย
เฮียผมสับตามเฮีย
ไม่เอาเรื่องเลยอ่ะ
เฮียไม่หยุดเลยอ่ะเฮีย
บอกกลับไปตั้งหลักบอกเลย
ไม่หยุดเลยอ่ะ
ออกไปกดเงินตั้งหลัก
เร็วเลยอ่ะ โอ้โหไม่เอาใครเลยอ่ะโอ้โห
เมลอน ติดตังอาเฉินจริงไหมเนี่ย
จริงจริงต้องให้ไม่ต้องให้จริงอันนั้นอ่ะจริงไม่
ไม่
ไม่คนติดตังอาเฉินจริงอ่ะกู20,000ยังไม่คืน
ไม่ร้องนะคะไม่ร้องนะ
ไม่ส่วนเฮียครับ100,000ผมฝากพะโล้ไปคืนให้
นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
รับน้องนะรับน้องนะหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ
ขอบคุณมากฮะ
ไว้ได้
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ สนุกเลยเฮียสนุกเลยวันนี้สนุกเลยสนุกเลย
รับงานกับเฮียเฉินได้แล้วครับบอส ต่อไปนี้บอสรับงานกับเฮียเฉินได้แล้ว
ส่งงานให้ด้วยนะส่งงานให้ด้วยนะ
ได้ครับเฮียจัดการได้ครับ
กอดกอด
โชคดีครับโชคดีครับ
กอด
ครับ
เฮ้ย
เอากดไปนะเนี่ย
หลายคนจัดเลย
กอดกอดกอด
บ้านเล่นแล้วผมใจ
ไอ้เหี้ยแหวนแล้วทุกคน
ตัวเองไปเลยใช่ไหม
ไว้เจอกันครับผม
โอเคฝันดีนะ
จ้า
บ๊ายบายครับ
เจอกันนะ
เจอกันบ๊ายบาย
จ้า
โอ้โหนะ